หนังสือเสียงเนี่ยนะก็คือหนังสือ ที่ถูกแปลงออกมาให้อยู่ในรูปของเสียงซึ่งรับฟังได้เสียงที่มันประกอบด้วย มีบทมีสารบัญมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะออกมาตามโครงสร้างของหนังสือแต่ถูกเปลี่ยนมาให้เป็นเสียงที่รับฟังได้เท่านั้นนะครับ หนังสือเสียงมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับสำหรับคนที่อ่านไม่ได้เลยเนี่ยอย่างกรณีของคนตาบอดเนี่ยนะครับไม่สามารถจะอ่านหนังสือที่เป็นตัวพิมพ์ได้นะเพราะฉะนั้นหนังสือเสียงก็จะเป็นทางหลักนะที่จะทำให้เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารได้ครับ หนังสือเสียงที่คนตาบอดต้องการเนี่ย พวกเราที่ห้องสมุดก็มักจะบอกอาสาสมัครอยู่เสมอว่าอ่านอะไรก็ได้ที่อาสาสมัครชอบเพราะคนตาบอดที่มาใช้บริการเนี่ยมีหลากหลายนะเขาก็จะชอบอันนู้นเขาก็จะชอบเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนกันก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนะเพราะฉะนั้นในด้านเนื้อหาเนี่ยเราเปิดกว้างเลยสำหรับการเป็นห้องสมุดประชาชนสำหรับคนตาบอดนะในเรื่องของโครงสร้างเนี่ย หนังสือเสียงที่คนตาบอดต้องการก็คือหนังสือเสียงที่มีเนื้อหาเทียบเท่านะหรือว่าเหมือนกับหนังสือต้นฉบับนะก็คือมีโครงสร้างเหมือนกันมีเนื้อหาครบถ้วนเพราะฉะนั้นอาสาสมัครเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะตรงนี้จำเป็นต่อคนตาบอดไหม เราอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นต่อคนตาบอดทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีเอาไว้นะเขาก็จะได้รับเหมือนกันนะเหมือนกับคนทั่วๆไปที่อ่านหนังสือเล่มนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าในเชิงของโครงสร้างในเชิงของเนื้อหาเนี่ยก็ขอให้ เป็นหนังสือที่เทียบเท่ากับหนังสือตัวพิมพ์ปกติหรือว่าหนังสือต้นฉบับนั่นเองครับ หนังสือเสียงสำหรับคนตาบอดมีเพียงพอไหมเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาทั่วโลกเลยนะครับเป็นปัญหาทั่วโลกเลยเขาบอกว่าหนังสือหนึ่งร้อยเล่มเนี่ยที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยนะฮะจะมีใน อัตราเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณห้าเล่มนะจะอยู่ประมาณห้าเล่มที่ อยู่ในรูปแบบที่คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้แต่ห้าเล่มเนี่ยเป็นสำหรับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศด้อยพัฒนาก็จะลดหลั่นกันลงมานะฮะเราเคยประเมินกันว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบ หมายความว่าอีกเก้าสิบเก้าเนี่ยนะฮะยังเป็นที่ว่างนะสำหรับคนตาบอดที่ยังจะเข้าไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้น เรายังขาดหนังสือเสียงอีกเป็นจำนวนมากครับ
ก็เริ่มแรกสำหรับอาสาที่อยากจะมาอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดนะคะ นอกจากมีใจแล้วก็มีเวลานะคะ แล้วก็มาศึกษาการบันทึกเสียงว่าจะมีวิธีการอ่านหนังสือแต่ละประเภทให้คนตาบอดยังไงบ้าง แล้วก็มาศึกษาโปรแกรมบันทึกเสียงที่เราใช้ณปัจจุบันนี้ค่ะ โปรแกรมบันทึกเสียงณปัจจุบันที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Daisy ซึ่งเป็น Daisy สากลของอเมริกา ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดใช้กับคอมพิวเตอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้นะคะสำหรับบันทึกเสียงก็จะต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรม Windows นะคะ เนื่องจากโปรแกรมบันทึกเสียงที่เราใช้ณปัจจุบันก็คือเรียกว่าโปรแกรม โอ บี โปรแกรม โอ บี ก็จะใช้ได้กับ Windows ซึ่งก็จะมีแค่คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง แล้วก็ไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมแล้ว เราก็มาศึกษาวิธีการใช้งานว่าจะกดบันทึกยังไงหยุดยังไงเวลาผิดแก้ไขยังไง
ก็หมายถึงตัวหนังสือมันจะชัดขึ้น
ซึ่ง ขั้นตอนไม่ได้สลับซับซ้อนมากนัก ก็อาสาสามารถเรียนรู้ได้ แล้วก็สามารถอ่านจากที่บ้านส่งงานมาให้ห้องสมุดได้ค่ะ วิธีอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดนะคะ หนังสือหนึ่งเล่มที่คนตาดีเห็น ตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลัง เราจะต้องอ่านทุกคำนะคะ ไม่ตัดคำไม่เพิ่มคำ แล้วก็มีความถูกต้อง เราต้องคำนึงอยู่เสมอว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่คนตาดีเห็นเป็นแบบไหน คนตาบอดจะต้องได้รับรู้ แล้วก็รู้ถึงความถูกต้องทั้งหมดเหมือนกันนะคะ จริงๆพวกนี้สำคัญนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือว่าอย่างบางทีเลขหมวดที่มีตัวเล็กๆอยู่ในหน้าหน้ารายละเอียดหนังสือเนี้ย คนตาบอดบอกว่าสำคัญนะ เพราะว่าหนังสือเราถึงแม้จะเป็นหนังสือเสียง แต่ห้องสมุดเราอ่ะก็จะจัดหมวดหมู่เหมือนกัน หมวดนวนิยาย หมวดจิตวิทยา หมวดปรัชญา เพราะฉะนั้นหนังสือตั้งแต่หน้าปกจนถึงปกหลังสำคัญทุกตัวอักษร แล้วก็จะมีเทคนิคในการอ่านหนังสือแต่ละประเภท อย่างเช่น ถ้าเป็นหนังสือเชิงวิชาการ มีเชิงอรรถ มีเครื่องหมาย เราอาจจะต้องอ่านทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นหนังสือประเภทอื่นๆ หนังสือทั่วไปท่องเที่ยวสุขภาพ หรือว่าเป็นวรรณกรรมเยาวชนเป็นนิยายอย่างเงี้ยนะคะ ก็พวกเครื่องหมายอาจจะไม่ต้องอ่านค่ะ ก็จะมีเทคนิคแนะนำ ขอแค่มีความถูกต้องชัดเจน อ่านแล้วทวน ถ้าผิดก็แก้ไข อ่านสะดุด อ่านตะกุกตะกัก ก็แค่แก้ไขเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยเสียงไม่เพราะจะอ่านไม่ได้ เพราะว่าหนังสือหนึ่งเล่มก็จะใช้เวลาอ่านค่อนข้างนาน ไม่เหมือนอ่านในใจ หนังสือหนึ่งเล่มพออ่านในใจเนี่ย สามร้อยหน้า หนึ่งวันเอาอ่านจะอ่านจะอ่านจบ แต่พออ่านออกเสียงจริงๆแล้วเนี่ยสามร้อยหน้ามันจะไม่สามารถจบได้ภายในหนึ่งวัน นะคะ อาจจะใช้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน แล้วแต่ว่า อาสามีเวลาว่างในการอ่านช่วงไหนค่ะ
มันเป็นอะไรปลั๊กหลวม
เอ่อพี่อาสาสูงวัยนิดนึงอะไรครับ อาจจะไม่ชำนาญด้านคอมพิวเตอร์ก็แต่ก็ค่อยๆคุยกันได้ครับ สามารถคุยกันแล้วก็งานออกมาได้ครับ เวลาพี่อาสาส่งมาก็เรามาเช็คความถูกต้องครับ ถ้าเกิดอันไหนผิดพลาดไปเราก็ซ่อมแซมเบื้องต้น แต่ว่าถ้าเกิดผิดเยอะๆ เช่นพี่อาสาไม่อ่านมาบทหนึ่งอย่างนี้เราก็รบกวนพี่อาสาให้ส่งมาใหม่อะไรเงี้ยครับผม ก่อนจะอ่านอยากให้มาคุยกับเจ้าหน้าที่คุยกับทีมงานแล้วก็ปรึกษาทีมงานนิดนึงครับ ไม่ควรจะอยู่ดีๆ อยากอ่านแล้วอ่านแล้วส่งมาเลยอะไรครับ เพราะว่าอาจจะไม่ถูกต้องครับ จำเป็นมากๆเลยคืออ่านให้มีคุณภาพที่สุดอ่านแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องคำชัดเจนไม่ทำคำเพี้ยน ไม่ควรจะต่อเติมตกหล่นจากหนังสือจริงๆครับผม ข้อมูลมันจะไม่ครบตามที่ผู้เขียนหรือหนังสือ ได้เขียนเอาไว้ แล้วก็ผู้ที่เป็นสมาชิกคนตาบอดที่ได้รับก็อาจจะรับข้อมูลไม่ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่พี่อาสาอ่านมาดีครับ เพราะว่าตั้งใจมาก น่ารักมากทุกท่านครับ
สำหรับหนังสือเสียงที่ให้บริการคนตาบอดณปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งณวันนี้เฉพาะหนังสือที่สมาชิกส่งมารอไว้ให้อาสาอ่านเนี่ยจะค้างอยู่ที่ห้องสมุดรอการผลิตเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่า สองร้อย เล่ม มีหนังสือใหม่แบบด่วนๆหนังสือเรียนตำราเรียนที่จะต้องใช้สอบเข้ามาแทรกเนี่ยเราก็จะต้องรีบผลิตก่อน บางทีหนังสือค้างปียังไม่ได้ผลิตเลยก็มี เพราะฉะนั้นก็อาสาที่เราอยากจะให้เข้ามาอ่านเนี่ยจะไม่เพียงพอเลย
หนังสือเสียงสำคัญมากครับ เพราะว่า จะเพิ่มความรู้พัฒนาทักษะ แม้แต่คนปกติยังต้องการความรู้ ต้องการพัฒนา ต้องการเรียนรู้ครับ เพราะฉะนั้นคนตาบอดก็ไม่ได้ต่างจากคนปกติครับ
หนังสือเสียงหนึ่งเล่มเนี่ยนะ จะถูกเอาไปใช้ได้อย่างไม่จำกัดนะครับจะถูกใช้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎหมายให้กับคนตาบอดทุกคนที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเล่มเนี่ยอาจจะถูกไปฟังเป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นครั้งนะฮะแล้วก็ในร้อยในพันในหมื่นครั้งที่เขารับฟังเนี่ยนะฮะทุกครั้งเนี่ย คนตาบอด จะต้องได้อะไรอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนานความเพลิดเพลินประโยชน์ที่เขาจะเอาไปใช้นะปรับให้เข้ากับเรื่องนู้นเรื่องนี้ปรับให้เข้ากับความต้องการปรับให้เข้ากับความจำเป็นของเขาเพราะฉะนั้นการให้หนังสือเสียงการช่วยเขาด้วยการผลิตหนังสือเสียงเนี่ยนะถือว่าเป็นการช่วยคนตาบอดที่ ไม่รู้จบนะครับ